สวัสดีค่ะคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
เออก็ที่ดอกรักค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่ละคะ
70ค่ะ
70นะคะค่ะก่อนหน้านี้คุณพี่ทำอะไรคะทำอาชีพอะไรคะ
ก็เลี้ยงคนแก่
ค่ะ
ไปดูคนแลคนแก่ เออ พอ ต่อมาก็ ไม่สบายอ่ะแบบอยู่ก็ล้มไป เขา เขาก็ส่งโรงพยาบาล ส่งโรงพยาบาลเสร็จก็ พอประมาณเขารักษา แล้ว
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคะ
เป็นเลือดไอ้ สมองแตกอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไขมันแล้วก็อะไรเลือดอะไร
ค่ะ ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะค่ะ
ใช่ แล้วก็ออก พอออกมาบ้านปุ๊บน้องชายอ่ะก็เอายาไอ้ เนี่ยไอ้ อะไรก็ไม่รู้แล้วก็
วิยอนเซ่ค่ะ
เนี่ยมาให้กินประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะแล้วตอนกลับมาบ้านนี่คุณพี่เดินได้ไหมคะ
ก็ยังเดินไม่ได้
ค่ะ
แล้วพอดีหมอนัดนี่ ก็ เลยก็เดินได้นะเดินได้อะ ก่อนจะไปหาหมอก็เดินได้แล้วที่ไปหาหมอก็นัดนะก็เสร็จแล้ว น้องชายก็ยาเนี่ยมาให้มากินก็ดีอ่ะดีทุกวันนี้ก็กิน วันละ2 ครั้ง เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นไอ้จะคิดว่าจะกินอ่ะกินตลอดไป
ค่ะ
อืม
ก็คือจากจุดที่รู้ทราบข่าวว่าเส้นเลือดสมองแตกก็กลับมารักษาตัวที่บ้านนะคะแล้วก็ทานวียอนเซ่เราโอ้ยินดีมากๆเลยนะคะกับสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะตอนนี้อยู่กับพี่รักนะคะพี่รักอายุ70ปีแล้วค่ะก่อนหน้านี้พบว่าเป็นเส้นเลือดสมองแตกนะคะแล้วกลับมารักษาตัวที่บ้านตอนนี้อยู่บ้านเพียง10วันค่ะที่สำคัญนะคะน้องชายนำวียอนเซ่มาให้ทานค่ะทานไปได้7วันคุณพี่รักเดินได้แล้วแล้วก็ได้รับข่าวดีว่าไปพบคุณหมอค่ะคุณหมอบอกว่าค่าของเลือดดีมากไขมันที่อุดตันนี่ไม่เจอแล้วคุณหมอไม่นัดแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่รักด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ